วันนี้ก็พา ลูกมาฉีดวัคซีนนะคะ คนที่สาม ดูบรรยากาศนะคะที่ ราชภัฏอุดรธานีนะคะ ก็จะมามีเด็ก หลายโรงเรียนมาฉีดมาที่นี่นะคะ ก็จะมีโรงเรียน บ้านหมากแข้งด้วย และก็โรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะ มาฉีดวัคซีนที่นี่นะคะ ดูสิคะ บรรยากาศที่นี่ก็บรรยากาศดีนะคะ กว้างขวางดีนะคะ นี่ เป็นสถานที่ภายนอกนะคะ อยู่หอประชุมอเนกประสงค์ของราชภัฏอุดรธานีนะคะ ดูนะคะ มีที่จอดรถมากมายเลยนะคะ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ มีทั้งที่จอดรถ นี่จอดรถยนต์ก็เยอะนะคะ นี่สถานที่จอดรถยนต์ก็กว้างขวางมากเลยนะคะ กว้างมากเลย จอดได้เต็มที่นะคะ ผู้ปกครองมาเท่าไหร่ก็ไม่แออัดนะคะ ที่จอดกว้างขวางมากเลย ที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ ดูสิคะ สะดวกสบายค่ะ อืม ตรงนี้ก็มีค่ะ จอดมอเตอร์ไซค์เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอประชุม ที่นักเรียนมาฉีดวัคซีนที่นี่นะคะ ก็จะไป เข้าไปลึกๆนะคะ อันนี้สภาพภายนอกนะคะ สภาพภายนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนก็พากันมานะคะ วันนี้เป็นเข็มแรกนะคะ เข็มแรกของนักเรียนประมาณอายุสักประมาณสัก สิบปีสิบเอ็ดปีนะคะ วันนี้ ก็จะมาฉีดเป็นเข็มแรกนะคะ ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเข้าไปข้างในจำกัดนะคะจำกัด จำกัดผู้ปกครองเข้าไปนะคะ ก็ให้ลูกไปกับคุณพ่อนะคะ แล้วก็จะรออยู่ข้างนอกนะคะ ดูสิคะ ตัวเล็กๆก็มาฉีดเยอะเลยนะคะ นี่ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ นักเรียน นี่ทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศดีค่ะ ไม่แออัดค่ะ ดูสิคะ ไม่มีแดดนะคะ วันนี้บรรยากาศดีร่มรื่นดีนะคะ สถานที่นี้ก็ร่มรื่นดีนะคะ มีต้นไม้ สวยงามนะคะ สำหรับผู้ปกครองก็ทยอยทยอยทยอยมานะคะ ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ โอ้ย ที่จอดรถก็กว้างมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศดีมาก นอน นี่นะคะ นี่เราก็จะ รออยู่ข้างนอกสักพักหนึ่งนะคะ นี่ผู้ปกครองก็จะพานักเรียนทยอยมาทยอยมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะฉีดถึงประมาณสัก ถึงถึงกี่โมงชโย
บ่ายหนึ่ง
ถึงบ่ายโมงนะคะ ถึงบ่ายโมงวันนี้ ผู้ปกครองก็ทยอยพานักเรียนมานะคะ ดูสิคะ นะคะ เดี๋ยวตัวเล็กฉีดเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าความรู้สึกเป็นยังไงแล้วฉีดยี่ห้ออะไรนะคะ
ยี่ห้อไฟเซอร์
ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวให้ตัวเล็กออกมาพูดกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไง ติดตามตอนต่อไปนะคะ น้องพอใจมาแล้วเหรอครับผมฉีดแล้วเป็นยังไงครับ ฉีดแล้วเป็นยังไงครับผม
ไม่เจ็บครับ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ฉีดวัคซีนอะไร
ชิโนแวค
ฮะ
ชิชิโนเอ้ยชิโนเอ้ยไม่ไฟเซอร์
ไฟเซอร์ ฉีดตรงไหนเอ่ยไหนโชว์สิ โชว์สิ โอ้โห เก่งมากเลยเอาไปสิบบาท เก่งไหม <laughs> จำได้ด้วยเท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบ
แน่ เอายี่สิบเอาร้อย
ยี่สิบ
นะ
ตอบครับนี่สิ
<laughs> ยี่สิบครับผม
ยี่สิบครับผม
เก่งมากเลยครับใส่เสื้อกันหนาวเลยจะกลับบ้านแล้ว ฉีดแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เป็นไข้นะครับผม เดี๋ยวจะกลับ ไปบ้านแล้วนะครับน้องพอใจฉีดยาเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ฉีดไปแล้วเข็มที่หนึ่งจะกลับบ้านแล้วครับเอาไปใส่เสื้อกันหนาวใส่เรียบใส่สิ มุดมุดอะไรมุดมุดอะไรรีบใส่ โอเค เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ